สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณแพมนะในวันอาทิตย์นี้คุณแพมนะคะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะแต่ก็นะจะนำการวิเคราะห์กราฟแล้วก็วางแผนการเทรดเพื่อทำการเทรดในวันจันทร์มาฝากทุกท่านนะคะที่เพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็ช่องทาง TikTok รวมทั้งช่อง YouTube ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะจะนำความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านที่เพจได้ค่ะสำหรับกราฟทองนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะในวันสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันศุกร์นะคะจบเป็นแท่งแดงค่ะแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์ Non-Farm นะคะเดี๋ยวเราไปย้อนดูตั้งแต่ Time Frame Week ว่าจบอะไร Time Frame Week นะสัปดาห์ก่อนหน้านี้เป็นแท่งเทียนที่สีแดงยาวกว่าเขียวหรือว่า Price Action ฝั่ง sell ของ Time Frame Week ค่ะแล้วก็ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จบนะสัปดาห์ที่แล้วจบเป็นแท่งแดงถอดไส้บนล่างแท่งนี้ต้องบอกว่ายังมีความหมายว่ายังมีแรง sell อยู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาย้อนถึงแท่ง Day ค่ะแท่ง Day บอกว่ามีแรง sell ค่ะกดราคาตั้งแต่ area แนวต้านนะคะแล้วก็แต่ว่าเป็นแท่งแดงที่สั้นกว่าเขียวนะกรณีนี้นะคะต้องดูว่ากราฟนั้นวิ่งไปที่ไหนยังไงถ้าสมมติว่าเดี๋ยวเราไปดู H4 กันก่อน H4 ตั้งอยู่ area แนวรับค่ะ H4 ตั้งอยู่ area แนวรับนะต้องดูว่าพรุ่งนี้ กราฟจะเป็นทรงไหนนะเพราะว่า H4 แนวรับ H1 ต่ำกว่าแนวต้านนะคะมี2เงื่อนไขเลย H4 อยู่แนวรับ H1 ต่ำกว่าแนวต้านนะคะดังนั้นต้องดูดีๆนะคะสำหรับพรุ่งนี้โค้ชแพมจะวางแผนการเทรดหน้า sell นะหน้า sell อะถ้ากราฟนะคะไม่ผ่านตรงนี้จุดแรกปุ๊บกราฟจะมีโอกาสลงมาแบบนี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าผ่านขึ้นไปด้านบนนะคะอันนี้ pattern ของกราฟแสดงว่าแนวรับ H4 จะยังเอาอยู่ถ้าขึ้นไปด้านบนแบบนี้อาจจะย่อมาแค่นี้แล้วดันราคากลับขึ้นไปด้านบนนะเพราะว่า day นั้นเป็นแดงสั้นกว่าเขียวนะคะแต่กรณีถ้าสมมติว่ากราฟเบรกที่ area แนวต้านแรกนะคะแล้วลงมาด้านล่างปุ๊บอันนี้ต้องดูว่าทะลุแนวรับนี้หรือไม่ถ้าทะลุแนวรับนี้ก็จะไปถึงแนวรับที่2และถ้าแนวรับที่2เนี่ยลงไม่ได้อาจจะมีการดันราคาขึ้นมานะคะอันนี้แนวรับที่2แต่กรณีแนวรับแรกเนี่ยอันนี้จะไม่น่า buy นะเพราะว่าถ้ากราฟมีแรงฝั่งลงเขาจะต้องสร้าง low ที่ต่ำลงสมมติว่าพรุ่งนี้นะคะ pattern ของกราฟเป็นรูปแบบการลงนะคะแล้วสามารถทะลุตรงจุดนี้ได้นะทะลุรับแรกได้ปุ๊บวิ่งมาที่นี่เขาจะแค่ย่อแล้วก็มีโอกาสลงต่อมาฝั่งนี้นะดังนั้น pattern ของกราฟพรุ่งนี้ก็แพมแนะนำว่าให้กราฟวิ่งให้ดูก่อนในช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายนะให้กราฟวิ่งเป็นทรงให้ดูวิ่งเป็น pattern ก่อนว่าเขาจะสามารถยืนเหนือราคาแนวต้าน 2502ถึง2505โซนนี้ได้ไหมตรงนี้เป็นแนวต้านนะถ้ากราฟไม่สูงกว่านี้จะกดราคาลงแล้ว day จะมีโอกาสจบได้แดงเพราะ week นั้นเป็นแท่งแดงถอดไส้บนล่างมีโอกาสที่จะลงต่อนะคะดังนั้นเราต้องเช็คกราฟว่ากราฟอยู่เหนือราคาโซนนี้ไหมคำว่าโซนนี้หมายถึงโซนราคานี้ค่ะแถบสีม่วงทั้งหมดตรงนี้นะถ้าเขาไม่สามารถยืนเหนือตรงจุดนี้ปุ๊บจะกลายเป็นลงดังนั้นถ้าจุด sell ก็คือ sell โซนนี้ ถ้าสมมติว่า pattern ของกราฟไม่ใช่แล้วพุ่งไปต้าน 2 อันนี้ก็ต้องไปรอดัก sell ที่ต้าน 2 ซึ่งเป็นอยู่ในที่ตรงนี้นะคะดังนั้นแผนการเทรดพรุ่งนี้นะโค้ชแพมจะวางโซนต้านไว้2โซน โซนต้านคืออะไรโค้ชแพมโซนต้านคือ area ราคาที่สูง ราคาที่สูงเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ขายสำหรับท่านที่มาติดตามใหม่ อาจจะเป็นท่านที่ซื้อทองคำแท่งหรือว่าซื้อทองคำออนไลน์ การซื้อทองคำแท่งก็คือเราจะต้องซื้อถูกไปขายแพงอย่างเดียว แต่ว่าการเทรดทองคำนะคะสามารถ ซื้อถูกไปขายแพง แล้วก็สามารถขายแพงนะคะแล้วมาเก็บกำไรตอนถูกๆก็ได้ คือได้เล่นได้2ขาหรือว่าเทรดได้2ขานั่นเองนะคะดังนั้นสำหรับท่านที่มาติดตามใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะหลายคนถามโค้ชแพมว่าโค้ชแพมปกติเราก็ซื้ออย่างเดียวเราก็ไปเก็บไปขายในราคาสูงเราจะได้กำไร แต่การเทรดทองนะสามารถเทรดได้2หน้านะคะสำหรับท่านที่มาติดตามใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ จะแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นโซนที่เป็นแถบสีฟ้า2โซนด้านบนโซนนี้ก็คือโซนที่เป็นราคาที่ขายหรือภาษาเทรดเดอร์นะคะหรือว่านักเทรดทองคำหรือว่าเทรดเดอร์ก็คือเขาจะเรียกว่าโซนนี้เขาเรียกว่าโซน sell นะโซน sell ก็จะมีอยู่2โซนนี้และ2โซนนี้นะคะส่วนโซน buy ก็แบบแนะนำว่าจะเป็นโซนด้านล่างตรงจุดนี้อันนี้อาจจะเด้งแค่เด้งเฉยๆจะไม่สามารถ buy แล้วถือยาวๆได้ เพราะว่าถ้ากราฟเลือกฝั่ง low ปุ๊บจะต้องสร้าง low ใหม่แล้วก็ทะลุ low ข้างล่างมานะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2567 ค่ะโค้ชแพมนำมาฝากทุกท่านที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่องทาง TikTok และรวมทั้งช่องทาง YouTube 3 ช่องทางกันเลยทีเดียว และสำคัญก็นะ VIP ค่ะนะก็นี่คือแผนการเทรดของเราวันพรุ่งนี้ ส่วน VIP พรุ่งนี้เช้าตอนสายๆเดี๋ยวโค้ชแพมจะมีการวิเคราะห์แล้วก็อัปเดตแผนการเทรดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพและรวมทั้งถ้ากรณีกราฟตรงระบบการเทรดเราจะเทรดตอนไหนยังไงเดี๋ยวโค้ชแพมจะมีการอัปเดตพรุ่งนี้นะแล้วก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นการวางแผนคร่าวๆเท่านั้นแล้วก็ปล่อยให้กราฟวิ่งให้ดูก่อนถ้า pattern อย่างที่บอกว่าถ้ากราฟไม่สูงกว่าราคา 2503 2505 โซนนี้กราฟ day มีโอกาสจบแดงแล้วก็รอเทรดหน้า sell นะโอเคค่ะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ Nonfarm ผ่านไปแล้วค่ะหลังสัปดาห์ Nonfarm จะเทรดง่ายแล้วนะคะขอให้ตรงรอตรงระบบการเทรดสำหรับเทรดเดอร์หรือว่า VIP ที่เรียนกับโค้ชแพมมานะคะรอตรงระบบการเทรดเราเท่านั้นถึงจะเทรดนะไม่ตรงแค่ไม่เทรดมีวินัยมีกำไรนะคะการเป็นเทรดเดอร์ค่ะนอกจากมีความรู้ในเรื่องของการเทรดแล้วมีทักษะมีเทคนิคที่ดีแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีควบคู่กันกับอาชีพนี้คือวินัยในการเทรดนะคะวินัยในการเทรดจะหมายถึงต้องรอให้ตรงระบบการเทรดก่อนแล้วให้เข้าไม่ตรงไม่เข้าและที่สำคัญเมื่อเข้าไปแล้วเราก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ในการยอมด้วยนะคะเปอร์เซ็นต์ในการยอมหรือว่า cut loss หรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการยอมรับความเสี่ยงนั่นเองตรงนี้ก็สำคัญค่ะที่จะทำให้เทรดเดอร์เดินทางในตลาดนี้ได้ระยะยาวนะคะการเทรดค่ะมีชนะแล้วก็มีแพ้สำคัญตอนแพ้แพ้ให้เป็นและตั้งหลักกลับเข้ามาเอากำไรใหม่ถ้าเรารู้วิธีการทำกำไรแล้วก็เดินไปต่อยาวๆนะคะแต่ในจังหวะที่แพ้เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อนี่คืออาชีพเทรดเดอร์ที่เราต้องเจอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรหลังสัปดาห์ Nonfarm คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปพบกันวันที่กราฟวิ่งวันนี้โค้ชแพมไม่ได้ไลฟ์นะคะก็คิดถึงทุกคนนะเดี๋ยวไปไลฟ์สดวันที่กราฟวิ่งแล้วเดี๋ยวไปพบกันนะทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียวจันทร์ถึงศุกร์ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะ